สวัสดีค่ะ นิสสัน ฟรอนเทียร์นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงค่ะ คันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะคะ มีให้ชมกันในทุกวันเลยค่ะ คันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มือเดียวป้ายแดงค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลปั้มสายนะคะ ทนๆค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีชิดๆนะคะ ราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดีพวงมาลัย power นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ นิสสัน ฟรอนเทียร์ สี่ประตูค่ะ ช่วงล่างแน่นคัสซีสวยนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะทุกท่าน ขับดีนั่งสบายทางไกลหายห่วงนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนเลยค่ะ ร่อนกระบะก็สวยห้องเครื่องก็ดูดีนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ราคาแบ่งปันไปเลยค่ะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ครบๆจบๆนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ไปดูรถไปทดลองขับกันก่อนค่ะ ทุกท่านเพื่อประกอบการตัดสินใจไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นอะไรค่ะ ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจก็ยังดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ใส่เบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดของรถไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจค่ะ ส่วนแอดมินเองขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ